ใครจะคิดว่าผู้หญิงธรรมดาที่ถือไม้ถูพื้นจะทำให้เศรษฐีระดับโลกต้องยืนอึ้งกลางห้องประชุม เพียงคำพูดไม่กี่คำจากเธอเปลี่ยนการเจรจามูลค่าหลายร้อยล้านให้กลับด้านในเสี้ยวนาที แต่สิ่งที่เธอพูดกลับไม่ใช่แค่คำแปลธรรมดา มันคือความลับที่ทำให้ทุกคนต้องกลั้นหายใจ เพราะหลังจากนั้นทุกอย่างในห้องนั้น ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เศรษฐีชาวต่างชาติเดินเข้ามาในห้องประชุมใหญ่ของโรงแรมหรู แสงไฟระยิบระยับสะท้อนจากโคมไฟคริสตัลเหนือศีรษะ เสียงรองเท้าหนังราคาแพงกระทบพื้นหินอ่อนดังก้องไปทั่วห้อง ผู้บริหารไทยหลายคนยืนรอต้อนรับ ทุกคนยิ้มแต่แววตาเต็มไปด้วยความกังวล ไม่มีใครเข้าใจภาษาที่เศรษฐีพูดออกมาเลย เลขาส่วนตัวพยายามหาล่าม แต่ล่ามที่นัดไว้กลับไม่มา เวลานัดหมายเริ่มต้นในอีกห้านาที ความตื่นตระหนกเริ่มแผ่ซ่านไปทั่ว เศรษฐีเริ่มขมวดคิ้ว เสียงพูดของเขาแข็งขึ้น บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน เหงื่อเริ่มซึมที่ขมับของผู้บริหารคนหนึ่ง ท่ามกลางความโกลาหลหญิงสาวคนหนึ่งก้าวออกมาจากมุมห้อง เธอสวมชุดแม่บ้านสีเทาธรรมดา มือยังถือผ้าเช็ดโต๊ะอยู่ ทุกสายตาหันมามอง ไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังจะทำอะไร หัวหน้าฝ่ายบริหารพยายามห้าม แต่เธอยิ้มเล็กน้อยแล้วเดินตรงไปยังเศรษฐี เธอโค้งศีรษะเบาๆ จากนั้นพูดภาษาอังกฤษชัดเจนราวกับเจ้าของภาษา เสียงเธอนุ่มแต่มั่นคง ถ่ายทอดคำพูดของเศรษฐีเป็นภาษาไทยอย่างไม่ลังเล ทั้งห้องเงียบลงทันที ผู้บริหารทุกคนอ้าปากค้าง เศรษฐีเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ เขาหัวเราะเบาๆก่อนพยักหน้าอย่างพอใจ หญิงสาวพูดต่อเนื่องด้วยความมั่นใจ แปลทุกคำอย่างถูกต้องแม่นยำ เพียงหนึ่งนาทีบรรยากาศในห้องกลับกลายเป็นสงบ จากความวุ่นวายกลายเป็นการประชุมที่ราบรื่น สายตาทุกคู่จับจ้องที่เธอ ไม่มีใครเชื่อว่าแม่บ้านธรรมดาจะพูดได้ขนาดนั้น หัวใจของหลายคนเต้นแรง มีบางคนเริ่มกระซิบถามว่าเธอเป็นใครกันแน่ แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไร เศรษฐีกลับวางเอกสารลงบนโต๊ะ แล้วเอ่ยประโยคหนึ่งออกมาช้าๆ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความตั้งใจ ฉันอยากรู้ว่าเธอทำงานตำแหน่งอะไรในที่นี่ น้ำเสียงของเศรษฐีสงบนิ่ง แต่ทุกถ้อยคำเต็มไปด้วยพลัง หญิงสาวยืนนิ่งใบหน้าเธอไม่แสดงอาการใดๆ เธอก้มศีรษะเล็กน้อยก่อนตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ ดิฉันเป็นแม่บ้านข้าทำความสะอาดห้องประชุมนี้ทุกวัน เสียงเธอเบา แต่ดังก้องในใจของทุกคน ผู้บริหารบางคนถึงกับหันมามองหน้ากันด้วยความงุนงง ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใดต่อจากนั้น เศรษฐียิ้มมุมปาก เขามองเธอตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า แม่บ้าน เขาพูดซ้ำราวกับจะย้ำความจริง แต่เธอพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่าคนที่ฉันเคยจ้างมาเสียอีก หญิงสาวตอบเพียงสั้นๆ ดิฉันเคยเรียนต่างประเทศ แต่ต้องกลับมาดูแลแม่ที่ป่วย เธอพูดเรียบง่ายไม่โอ้อวด แววตาเธอสงบนิ่งแต่มีบางสิ่งที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ เศรษฐีพยักหน้าเบาๆ เขาหันไปหาผู้บริหารแล้วกล่าวด้วยเสียงเข้ม คนที่ฉันต้องการคุยด้วยในวันนี้คือเธอไม่ใช่พวกคุณ คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องเงียบกริบ หัวหน้าฝ่ายบริหารกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ ไม่มีใครกล้าโต้ตอบ หญิงสาวมองไปรอบห้องเห็นเพื่อนแม่บ้านอีกคนยืนมองอยู่ตรงมุม แววตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เธอเดินไปยังโต๊ะประชุม วางผ้าเช็ดโต๊ะลงอย่างเบามือ แต่ในใจของเธอกลับเต้นแรงกว่าทุกครั้ง กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดผสมกับกลิ่นน้ำหอมของเศรษฐีลอยอยู่ในอากาศเหมือนแรงกดดันที่มองไม่เห็น เศรษฐีเปิดแฟ้มเอกสาร พลิกดูตัวเลขและกราฟที่ซับซ้อน เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ฉันต้องการคนที่เข้าใจทั้งภาษาและหัวใจของคน หญิงสาวเงียบไปครู่หนึ่ง เธอรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอก เสียงเครื่องปรับอากาศเบาๆดังคลอไปกับจังหวะหัวใจของเธอ ทุกสายตายังคงจับจ้องอยู่ไม่ห่าง จากนั้นเศรษฐีก็หันไปหาผู้บริหารอีกครั้ง พวกคุณปล่อยให้คนแบบนี้ทำความสะอาดห้อง ในเมื่อเธอสามารถช่วยบริษัทของคุณได้มากกว่านั้น ไม่มีใครกล้าตอบ หญิงสาวพยายามจะพูดบางอย่าง แต่เสียงของเศรษฐีก็ดังขึ้นก่อน ฉันจะขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวหลังจบประชุม คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศทั้งห้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง ผู้บริหารหลายคนก้มหน้าหลบสายตา บางคนกัดริมฝีปากด้วยความอับอาย หญิงสาวยืนนิ่งมือของเธอสั่นเล็กน้อย เธอไม่เคยรู้สึกว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปได้รวดเร็วถึงเพียงนี้ แต่ในขณะเดียวกัน บางสิ่งในใจของเธอก็กำลังเตือนว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ อาจไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่ใครคิด เสียงนาฬิกาในห้องประชุมดังติ๊ก ติ๊ก เวลาผ่านไปช้าอย่างผิดปกติ ทุกคนในห้องรู้ดีว่ากำลังเกิดสิ่งที่ไม่อาจคาดเดา หญิงสาวสูดลมหายใจลึก พยายามเก็บความตื่นเต้นไว้ภายใน มือของเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ แต่สีหน้ายังคงนิ่งสงบ เศรษฐีเริ่มพูดต่อเกี่ยวกับโครงการลงทุนในประเทศไทย เขาพูดเร็วใช้ศัพท์เทคนิคซับซ้อน หญิงสาวฟังทุกคำ สมองของเธอแปลทันทีเป็นภาษาไทยที่ชัดเจนและเข้าใจง่าย ผู้บริหารบางคนเริ่มหันมามองด้วยความประทับใจ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นทั่วห้อง เธอเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงไม่เคยมีใครบอกว่าเธอพูดภาษาอังกฤษได้ แต่หญิงสาวไม่ได้สนใจเสียงเหล่านั้น เธอจดจ่ออยู่กับคำพูดของเศรษฐี และทุกครั้งที่เธอแปล เสียงของเธอสั่นสะเทือนในใจของทุกคน เหมือนเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและศรัทธา เมื่อการประชุมจบลง เศรษฐีลุกขึ้นยืนยื่นมือมาทางเธอ ขอบคุณสำหรับวันนี้ เธอช่วยฉันไว้จริงๆ หญิงสาวยิ้มบางๆแล้วจับมือเขา มือของเศรษฐีใหญ่อุ่นและมั่นคง แต่ขณะเดียวกันเธอกลับรู้สึกถึงบางอย่างในแววตาของเขา ไม่ใช่แค่ความขอบคุณ แต่เป็นความสนใจที่ลึกเกินกว่าความธรรมดา ผู้บริหารเริ่มทยอยออกจากห้อง บางคนเดินเข้ามาชมเธอด้วยรอยยิ้มเสแสร้ง บางคนทำเพียงยิ้มจางๆแล้วหันหนี เธอรับรู้ได้ถึงความรู้สึกหลากหลายที่ปะปนอยู่ในอากาศ เมื่อประตูปิดลงเหลือเพียงเธอกับเศรษฐีในห้องเงียบ เสียงแอร์เย็นๆดังแผ่วเบา เศรษฐีเดินเข้าใกล้ช้าๆ ฉันอยากฟังเรื่องของเธอมากกว่านี้ เขากล่าวด้วยเสียงทุ้ม หญิงสาวลังเล เธอไม่รู้ว่าควรไว้ใจชายคนนี้หรือไม่ แต่ในสายตาของเขามีบางอย่างที่ทำให้เธอไม่อาจปฏิเสธได้ เธอเล่าเพียงสั้นๆ ว่าเคยเรียนที่อังกฤษในสาขาภาษา แต่เมื่อแม่ล้มป่วยเธอต้องกลับมา และไม่มีงานไหนรับเธอ เพราะไม่มีใบรับรองจากต่างประเทศ เศรษฐีนิ่งฟังทุกคำ แววตาเขาเริ่มเปลี่ยนไป โลกนี้ชอบตัดสินจากตำแหน่งไม่ใช่จากความสามารถ เขาพูดเหมือนกำลังกล่าวกับตัวเอง หญิงสาวยืนนิ่งรู้สึกถึงบางสิ่งในประโยคนั้น มันคือความจริงที่เธอเคยเผชิญมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดอะไรต่อ เศรษฐีก็เดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังวิวกรุงเทพยามเย็น แสงแดดสีทองส่องเข้ามาในห้อง สะท้อนบนกระจกและตกกระทบที่ใบหน้าของเขา ฉันจะอยู่ที่นี่อีกหนึ่งเดือน เขาพูดช้าๆ และฉันอยากให้เธอมาทำงานกับฉันในช่วงนี้ หัวใจของหญิงสาวเต้นแรง เธอไม่แน่ใจว่าควรดีใจหรือกลัว ทำงานแบบไหนคะ เธอถามเสียงสั่น เศรษฐีหันกลับมา แววตาเขาเข้มขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ ล่ามส่วนตัวเขาตอบ แต่เธอต้องอยู่ใกล้ฉันตลอดเวลา คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวนิ่งไป เธอรู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองที่ติดขัด บางอย่างในน้ำเสียงของเขาทำให้บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปทันที กลิ่นน้ำหอมของเขาแผ่วเบาแต่เข้มข้น เสียงนาฬิกายังคงดังไม่หยุด เวลาราวกับหยุดนิ่งในวินาทีนั้น และในใจของเธอเริ่มเกิดคำถามที่ไม่กล้าเอ่ยออกมาเลยสักคำ หญิงสาวยืนนิ่งรู้สึกได้ถึงความกดดันบางอย่างในอากาศ เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบกลบเสียงเครื่องปรับอากาศ แววตาของเศรษฐีมองตรงมาที่เธอ ไม่ใช่แค่สายตาของนายจ้างแต่มันมีบางสิ่งลึกซึ้งมากกว่านั้น ฉันจะให้ค่าตอบแทนที่เธอไม่อาจปฏิเสธได้ น้ำเสียงของเขานุ่มแต่ทรงอำนาจ และที่สำคัญเธอต้องเก็บทุกสิ่งที่เห็นและได้ยินไว้เป็นความลับ หญิงสาวขมวดคิ้ว คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกหนาวขึ้นมาทั้งตัว แม้ห้องจะเปิดแอร์แต่ตอนนี้ความเย็นกลับแปรเปลี่ยนเป็นความเยือกเย็น เธอไม่รู้ว่าเหตุใดหัวใจถึงเริ่มเต้นแรงเพราะกลัวมากกว่าตื่นเต้น ดิฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ เธอตอบด้วยเสียงที่มั่นคงแต่แววตาเต็มไปด้วยคำถาม เศรษฐียิ้มบางๆก่อนหยิบการ์ดสีดำจากกระเป๋าเสื้อสูท เจอกันพรุ่งนี้เช้า โรงแรม The Emperor ชั้นเพนท์เฮาส์ เมื่อเขาเดินออกจากห้อง หญิงสาวยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม มือเธอยังกำผ้าเช็ดโต๊ะเอาไว้แน่น ในหัวเต็มไปด้วยความคิดพันกันยุ่ง โรงแรม The Emperor ชื่อที่เธอได้ยินเพียงในข่าวหรือโฆษณา มันเป็นสถานที่ที่คนธรรมดาอย่างเธอไม่มีวันเข้าไปถึง แต่ตอนนี้เธอกลับถูกเชิญให้ไปถึงจุดนั้นด้วยตัวเอง คืนนั้นเธอกลับมาที่ห้องพักเล็กๆ ในอพาร์ตเมนต์เก่า เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังระงม กลิ่นชื้นของผนังปูนและผงซักฟอกยังติดอยู่ในอากาศ เธอนั่งนิ่งอยู่บนเตียงแสงจากหลอดไฟสลัวสะท้อนในดวงตา การ์ดสีดำในมือเธอดูแปลกตา พื้นผิวมันเรียบลื่นและเย็นเฉียบ มีเพียงชื่อของเศรษฐีสลักด้วยตัวอักษรเงินเงา ด้านหลังมีหมายเลขโทรศัพท์และรหัสสั้นๆที่เธอไม่เข้าใจ ทำไมเขาถึงเรียกฉัน เธอพูดกับตัวเองเบาๆ แต่คำถามนั้นไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงฝนที่ยังคงตกลงมาไม่หยุด เช้าวันต่อมา หญิงสาวสวมชุดสุภาพเรียบง่าย ผูกผมเรียบร้อยและพกเพียงสมุดเล่มเล็กไว้จดคำแปล เธอยืนอยู่หน้าประตูโรงแรม The Emperor ด้วยหัวใจเต้นแรง ประตูกระจกเปิดออกอัตโนมัติ กลิ่นหอมของดอกลิลลี่ลอยมากับอากาศเย็น พนักงานในชุดสูทก้มหัวทักทายเธอด้วยรอยยิ้มสุภาพ แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความสงสัยว่าหญิงสาวคนนี้เป็นใคร เธอบอกชื่อของเศรษฐี พนักงานพยักหน้าและพาเธอขึ้นลิฟต์ ลิฟต์เคลื่อนขึ้นอย่างช้าๆ เสียงเครื่องยนต์เบาแทบไม่ได้ยินมีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก ภาพตรงหน้าทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เพนท์เฮาส์หรูมองเห็นวิวกรุงเทพทั้งเมือง เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นวางอย่างมีศิลปะราวกับอยู่ในแกลเลอรี่ เศรษฐียืนอยู่ที่ระเบียง ในมือถือแก้วกาแฟสีดำ เขาหันมามองเธอด้วยสายตาที่นิ่งลึก รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความหมายบางอย่างที่อ่านไม่ออก เธอมาทันเวลา เขากล่าว วันนี้เรามีแขกสำคัญและฉันต้องการให้เธอช่วยแปลทุกคำโดยไม่ผิดแม้แต่นิดเดียว หญิงสาวพยักหน้า เธอสูดลมหายใจลึกแล้วก้าวเข้าไปในห้องประชุมเล็กข้างใน แต่ทันทีที่ประตูปิดหลังเธอ สายตาเธอก็จับจ้องไปยังสิ่งหนึ่งบนโต๊ะกระจก ซองเอกสารสีขาวที่ถูกเปิดไว้ครึ่งหนึ่ง และข้างในนั้นมีรูปถ่ายใบหนึ่ง รูปของเธอเอง แต่เป็นรูปที่ถ่ายจากระยะไกลในวันที่เธอไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย หญิงสาวตัวแข็งทื่อสายตาจ้องไปที่รูปถ่ายในซองเอกสาร เลือดในกายเหมือนหยุดไหล เสียงลมหายใจของเธอแผ่วเบาและสั่นเครือ รูปนั้นเป็นภาพเธอกำลังเดินถือถุงของชำจากตลาด เสื้อผ้าที่เธอสวมเป็นชุดเดียวกับเมื่อสองสัปดาห์ก่อน มุมกล้องเหมือนถ่ายจากอีกฝั่งของถนน และในภาพเธอไม่ได้มองกล้องเลยสักนิด หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น นี่มันหมายความว่ายังไง เธอพึมพำเบาๆมือสั่นจนแทบถือรูปไม่อยู่ ความรู้สึกกลัวค่อยๆแผ่ขยายจากอกขึ้นไปถึงลำคอ ทันใดนั้นเสียงประตูด้านหลังเปิดขึ้น เศรษฐีเดินเข้ามาเงียบๆ เธอเจอแล้วสินะ เขาพูดด้วยเสียงเรียบ แต่แววตาเย็นจนทำให้หญิงสาวแทบหายใจไม่ออก คุณติดตามฉันงั้นเหรอ เธอถามเสียงสั่น เศรษฐีเดินเข้าใกล้ แววตาของเขาไม่ใช่ความอ่อนโยนเหมือนวันก่อน แต่เป็นความคมชัดเย็นเฉียบจนแทบจะตัดอากาศได้ ฉันแค่ต้องแน่ใจว่าเธอเป็นใคร เขาวางแก้วกาแฟลงบนโต๊ะ เสียงกระทบเบาๆดังสะท้อนในห้องหรู เธอพูดได้หลายภาษา เธอซ่อนความสามารถไว้ทำไม หญิงสาวพยายามถอยหลัง แต่หลังของเธอชนกับผนังกระจกใส ด้านนอกคือทิวทัศน์ของกรุงเทพที่อยู่ไกลลิบ ในหัวเธอเต็มไปด้วยคำถามและความสับสน ฉันไม่ได้ซ่อนอะไร เธอตอบอย่างระวัง ฉันแค่ไม่อยากให้ใครมองว่าฉันอวดเก่ง ฉันต้องทำงานนี้เพื่อดูแลแม่ฉันไม่มีทางเลือก เศรษฐีมองเธอนิ่ง แล้วอยู่ดีๆเขาก็หัวเราะเบาๆ ดีฉันชอบความซื่อของเธอ เสียงหัวเราะนั้นไม่ได้อบอุ่นแต่มันเย็นลึกจนขนลุก เขาเดินไปหยิบซองเอกสารขึ้นมา เปิดให้เห็นรูปถ่ายอีกหลายใบ มีภาพเธออยู่หน้าห้องพัก มีภาพเธอกำลังนั่งรถเมล์ แม้กระทั่งภาพเธอถือดอกไม้ไว้ในวันเกิดของแม่ หญิงสาวเริ่มหน้าซีด คุณ คุณทำแบบนี้ทำไม เสียงเธอสั่นเธอเริ่มถอย จนหลังแทบชนมุมโต๊ะ เศรษฐีวางซองรูปบนโต๊ะเบาๆ เพราะฉันต้องการรู้จักคนที่จะอยู่ข้างฉันให้มากที่สุด คนที่ฉันเลือกมา ไม่ใช่เพียงเพราะความสามารถแต่เพราะบางอย่างในตัวเธอ บางอย่างในตัวฉัน เธอทวนคำด้วยความงุนงง เศรษฐีเดินเข้าใกล้อีกก้าว จนระยะห่างระหว่างทั้งสองเหลือเพียงไม่กี่ฟุต ใช่ดวงตาเธอ เขาพูดเบาๆ ดวงตาที่ไม่โกหก ดวงตาที่เห็นความจริง หญิงสาวขยับตัวช้าๆพยายามหาทางออก แต่ประตูห้องกลับถูกล็อกจากด้านใน เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก คุณจะทำอะไรฉัน เศรษฐียิ้มบางๆ ไม่ต้องกลัวฉันไม่ได้ทำร้ายใครง่ายๆ เขาหยิบแฟ้มอีกเล่มจากโต๊ะแล้วเปิดให้เธอดู ข้างในคือเอกสารโครงการใหญ่ เต็มไปด้วยข้อมูลธุรกิจตัวเลขและรายชื่อหลายคน แต่สิ่งที่ทำให้เธอตกใจที่สุด คือชื่อของเธออยู่ในนั้นด้วย ชื่อจริงของเธอถูกพิมพ์ด้วยตัวอักษรหนา มีช่องกำกับว่าที่ปรึกษาภาษาและการสื่อสาร นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เธออุทานออกมา แต่เศรษฐีกลับมองด้วยสายตาพึงพอใจ มันไม่บ้าเลยถ้าเธอเข้าใจ เพราะตั้งแต่วินาทีที่เธอก้าวเข้ามาในห้องประชุมวันนั้นฉัน ก็รู้แล้วว่าเธอไม่ใช่แค่แม่บ้าน หญิงสาวรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าเริ่มสั่น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเร็วเกินไป เธอไม่รู้ว่ากำลังจะถูกยกย่องหรือถูกหลอกใช้ ฉันต้องการเวลาเธอพูดเบาๆ แต่เศรษฐีกลับตอบเพียงสั้นๆ ไม่มีเวลาเหลือแล้ว เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์หนึ่ง พูดเป็นภาษาที่เธอไม่เข้าใจ จากนั้นก็หันกลับมาหาเธอ คืนนี้จะมีคนมารับเธอไปที่บ้านของฉัน หญิงสาวนิ่งไป หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงเสียงในหู เพื่ออะไร เธอถามเสียงสั่น เศรษฐีหันกลับไปมองนอกหน้าต่าง เพราะพรุ่งนี้เช้า เธอจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป คำพูดนั้นดังสะท้อนอยู่ในห้องเงียบ แววตาเขานิ่งสนิท และในวินาทีนั้นเอง หญิงสาวรู้ว่าชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ไม่มีวันย้อนกลับได้อีกแล้ว หญิงสาวยืนนิ่งราวกับเวลาหยุดเดิน เสียงในห้องเงียบงันมีเพียงเสียง หัวใจของเธอที่เต้นแรง คำพูดของเศรษฐี พรุ่งนี้เช้า เธอจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ยังดังก้องอยู่ในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอมองเขาอย่างไม่ไว้ใจ แต่ก็ไม่อาจละสายตาจากแววตาที่เย็นลึกและมั่นใจเกินมนุษย์ทั่วไป เศรษฐีเดินช้าๆไปยังโต๊ะทำงานไม้สักขนาดใหญ่ หยิบซองเอกสารอีกใบยื่นให้เธอ เปิดดูสิ เสียงเขานุ่มแต่เต็มไปด้วยอำนาจ มือของหญิงสาวสั่นเธอค่อยๆเปิดซองนั้น และในนั้นคือสัญญา นาลายหน้าเต็มไปด้วยถ้อยคำทางกฎหมาย ชื่อของเธอปรากฏอยู่ตรงบรรทัดล่างสุด พร้อมช่องให้ลงลายเซ็น นี่คือสัญญาว่าจ้างฉันในฐานะล่ามใช่ไหมคะ เธอถามเสียงเบาพยายามกลั้นความหวาดระแวง เศรษฐีมองตรงเข้าในดวงตาเธอ ไม่ใช่แค่ล่าม เขาตอบเรียบๆ เธอจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมลับที่ฉันไม่เคยเปิดเผยให้ใครรู้ หญิงสาวขมวดคิ้ว ทีมลับ เธอทวนอย่างไม่แน่ใจ ใช่ เขาพูดช้าๆ ทีมที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างประเทศ การเจรจาที่ไม่มีวันปรากฏบนหน้าหนังสือพิมพ์ และบางครั้งเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ควรมีใครรู้ เธอเริ่มถอยหลังทีละก้าว คุณหมายถึงผิดกฎหมาย เศรษฐีหัวเราะเบาๆ ไม่ผิดกฎหมาย แต่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะต่างหาก หญิงสาวกลืนน้ำลาย ในใจของเธอเริ่มมีทั้งความกลัวและความอยากรู้อยากเห็น เธอรู้ว่าเขาเป็นคนมีอำนาจมาก และโอกาสนี้อาจเปลี่ยนชีวิตเธอจากคนธรรมดาให้กลายเป็นบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ในเวลาเดียวกันเสียงหนึ่งในใจเธอก็เตือนอย่างแรง อย่าไว้ใจเขา เธอสูดหายใจลึก ฉันขอเวลาคิดก่อนค่ะ เศรษฐีวางมือบนโต๊ะเสียงนิ้วเคาะเบาๆดังชัดในห้องเงียบ เวลาไม่เคยรอใคร เขาพูดเรียบๆและคนที่ลังเลมักจะเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต หญิงสาวก้มมองเอกสารในมือ ตัวหนังสือพร่ามัวเพราะหัวใจเต้นแรง แต่ก่อนที่เธอจะตอบอะไรเสียงโทรศัพท์ของเศรษฐีก็ดังขึ้น เขารับสายด้วยสีหน้าเปลี่ยนไปทันที แววตาเข้มขึ้นฟังอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยคำสั้นๆ ยืนยันหรือ เสียงในสายตอบบางอย่างที่เธอไม่ได้ยิน เศรษฐีเงียบไปแล้วค่อยๆวางสาย เขาหันมามองเธออีกครั้ง สายตาคราวนี้ต่างจากก่อนหน้ามันจริงจัง และหนักแน่นราวกับจะบอกว่าทุกอย่างกำลังเริ่มต้น ดูเหมือนเธอไม่มีทางเลือกแล้ว เขาพูดเบาๆแต่ชัดเจน เมื่อครู่มีคนพยายามเข้าห้องพักของเธอเมื่อคืนนี้ หญิงสาวสะดุ้ง อะไรนะคะ คนแปลกหน้าพยายามเปิดประตูตอนตีสอง เศรษฐีพูดช้าๆโชคดีที่ฉันให้คนของฉันเฝ้าไว้ หัวใจเธอเต้นแรง ภาพเมื่อคืนผุดขึ้นในหัวทันที เสียงคล้ายมีคนเดินอยู่หน้าห้องเธอคิดว่าเป็นเสียงฝน แต่ตอนนี้เธอแน่ใจแล้วว่าไม่ใช่ คุณรู้ได้ยังไง ฉันรู้มากกว่าที่เธอคิด เขาตอบ และนั่นคือเหตุผลที่ฉันอยากให้เธอมาที่นี่ฉันสามารถปกป้องเธอได้ หญิงสาวรู้สึกเหมือนถูกผลักเข้าสู่โลกที่มืดและลึกลับ ไม่มีทางถอยกลับ เธอมองไปที่ซองสัญญาในมืออีกครั้ง คำว่าลับสุดยอดพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีแดงสดอยู่บนมุมกระดาษ เธอยืนนิ่งอยู่นาน ในหัวเต็มไปด้วยเสียงคำถาม แต่ข้างในหัวใจมีบางสิ่งหนึ่งที่เริ่มเปลี่ยนไป อาจจะเป็นความกล้า หรืออาจจะเป็นแรงดึงดูดที่เธอไม่เข้าใจ เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเศรษฐีตรงๆ ถ้าฉันเซ็นสัญญา เธอพูดช้าๆ ชีวิตฉันจะเปลี่ยนไปยังไง เศรษฐียิ้ม เธอจะได้เห็นโลกในแบบที่ไม่มีใครเคยเห็น แต่จำไว้อย่างหนึ่ง เมื่อเธอก้าวเข้ามาแล้ว เธอจะไม่มีวันกลับออกไปเหมือนเดิมได้อีก หญิงสาวนิ่ง เสียงหัวใจเต้นรัวจนแทบทะลุออกมานองกอก เธอมองปากกาที่วางอยู่บนโต๊ะ และรู้ว่าทุกอย่างในชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปในวินาทีถัดไป หญิงสาวจ้องมองปากกาที่อยู่ตรงหน้า นิ้วมือของเธอสั่นเล็กน้อย ขณะที่หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เธอรู้ดีว่าเส้นหมึกเพียงหนึ่งเส้น จะเปลี่ยนทุกสิ่งในชีวิตที่เธอเคยรู้จักไปตลอดกาล เสียงลมหายใจของเธอประสานกับเสียงนาฬิกาในห้อง ติ๊ก ติ๊ก ทุกวินาทีเหมือนเสียงของชะตากรรมที่นับถอยหลัง เศรษฐีมองเธอนิ่ง รอยยิ้มของเขาไม่ได้แสดงถึงความเร่งเร้า แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่รู้คำตอบอยู่แล้ว เขาพูดเพียงเบาๆ อย่ากลัวอนาคตถ้ามันคือสิ่งที่เธอคู่ควร หญิงสาวสูดลมหายใจยาว ภาพชีวิตเก่าผุดขึ้นมาในหัว ห้องพักเล็กๆที่มีกลิ่นฝนและผงซักฟอก มือแม่ที่สั่นเพราะความเจ็บป่วย เสียงหัวเราะของเด็กในตลาดที่เธอเคยผ่านทุกเช้า เธอหลับตา และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอรู้คำตอบของหัวใจตัวเอง ปากกาในมือแตะลงบนกระดาษอย่างมั่นคง หมึกสีดำลากเส้นชัดจนสิ้นสุดชื่อของเธอ เสียงนั้นดังขึ้นในความเงียบเหมือนประตูชีวิตบานใหม่เปิดออก เศรษฐียิ้ม ดีมาก ตอนนี้เธอคือคนของฉัน เขาเก็บสัญญาใส่แฟ้มแล้วหันไปมองนอกหน้าต่าง แสงแดดตอนเย็นสาดส่องเข้ามาเป็นลำ ตกกระทบใบหน้าเธอที่เต็มไปด้วยความสงสัยและกล้าหาญในเวลาเดียวกัน หญิงสาวยืนนิ่ง หัวใจเต้นอย่างสงบเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน เธอไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นทางแบบไหน แต่เธอรู้ว่าอย่างน้อยวันนี้เธอได้เลือกด้วยตัวเอง แล้วฉันจะเริ่มงานเมื่อไรคะเธอถาม เศรษฐีหันมามองด้วยแววตาเปี่ยมความหมาย คืนนี้เขาตอบเบาๆ เพราะความจริงไม่เคยรอให้ใครพร้อม หญิงสาวพยักหน้า แววตาเธอเปลี่ยนจากความหวาดกลัวเป็นความแน่วแน่ เธอก้าวออกจากห้องไปอย่างมั่นใจ เสียงส้นเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังก้องเหมือนจังหวะของการเริ่มต้นใหม่ เมื่อประตูปิดลงเศรษฐียังคงยืนมองแผ่นหลังของเธอ รอยยิ้มของเขาจางหายเหลือเพียงสายตาที่ลึกลับและซับซ้อน โลกนี้มีคนที่พูดได้หลายภาษาเขาพึมพำเบาๆ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่พูดกับความจริงได้อย่างเธอ กล้องค่อยๆเลื่อนออกจากห้อง ผ่านหน้าต่างสูงที่มองเห็นท้องฟ้ายามเย็นของกรุงเทพ แสงสีทองระยิบระยับเหมือนประกายแห่งโชคชะตา และในเงาสะท้อนของกระจก ภาพของหญิงสาวยังคงปรากฏอยู่ พร้อมรอยยิ้มบางๆที่บอกว่า เธอได้ก้าวข้ามจากชีวิตธรรมดา สู่โลกที่ไม่มีวันหวนกลับ อย่างสง่างามและเต็มไปด้วยความหมาย